ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ครูก็จะมา ทำตัวอย่างให้พวกเราดูเนาะว่าการ กำหนดขนาดชิ้นงานนะครับ การกำหนดศูนย์ชิ้นงานการเลือกเครื่องมือตัดนะครับของชิ้นงานตัวนี้จะเป็นเครื่องกลึงนะครับมานี้จะเป็นเครื่องกลึงเนาะ รอบก่อนเป็นเครื่องมิลลิ่งรอบนี้จะเป็นเครื่องกลึงขั้นตอนการการกำหนด มันก็จะจะเป็นขั้นตอนเดียวกันแต่ว่านะครับมันเป็น คนละเครื่องนะครับคนละซอฟต์แวร์ ก็ก็อาจจะต่างกันหน่อยนะครับก็ วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ การ กำหนด ชิ้นงาน กำหนดศูนย์ แล้วก็กำหนดเครื่องมือตัดนะครับ เราก็จะส่งครูเหมือนเดิมนะครับในเรื่องของการแคปหน้าจอส่งครูนะครับในวันนี้ก็สามอย่างนะครับ ก็จะเป็นการกำหนดชิ้นงานเราก็แคปหน้าจอส่งกำหนดศูนย์เราก็แคปหน้าจอส่ง แล้วก็ การเลือกเครื่องมือตัดนะครับเราก็แคปหน้าจอส่งครูนะครับอ่านี่เรามาดูกันครับว่าตัวอย่างเป็นยังไง เปิดซอฟต์แวร์ขึ้นมาครับเป็นซอฟต์แวร์งานกลึงนะครับ อ่าทีนี้เราเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับมันก็จะมีเครื่องกลึงขึ้นมา อันนี้ขั้นตอนในเรื่องของการ การซูมการเล่นหรือการเปิดปิดภาพนะครับมุมหนึ่งมุมสองมุมสามนะครับตัวนี้ครูทำคลิปก่อนหน้าไว้ให้พวกเราดูแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการกำหนด ชิ้นงานกำหนดศูนย์แล้วก็กำหนดเครื่องมือตัดเนาะ ส่วนการกำหนด ชิ้นงานนะครับเราจะไปที่ เมนูนะครับแถบด้านขวานะครับจะเป็นลักษณะรูป หัวจับนะครับหัวจับชิ้นงานนะครับไล่ลงมาก็จะเป็น นับจากบนนะครับเป็นช่องที่สามนะครับคลิกเข้าไป ปึ๊บ อ่าตัวนี้นะครับมันก็จะมี ดิเมนชัน ความโตนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะกำหนดนะครับครูขออนุญาตนะครับออกไปก่อนนะครับ เราจะ กำหนดขนาดนะครับ ตัวนี้เราต้องดูค่าเราก่อนว่ามันเป็นนิ้วหรือเป็นมิลนะครับนะนี่เราจะมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับให้เป็นมิลลิเมตรก่อน นะครับเปลี่ยนเป็นมิลลิเมตร หลังจากเราเปลี่ยนมิลลิเมตรเสร็จแล้วเราค่อยมา เข้ามาคำสั่ง กำหนด ชิ้นงานนะครับจะเป็นรูปหัวจับ ชิ้นงานเนาะ คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะมี ศูนย์งานนะครับมีศูนย์งาน เป็น ดับเบิลยู หนึ่ง เอ็ม ดับเบิลยู นะครับตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์เครื่อง แต่ตัวนี้ครูให้เรามาตั้งนะครับมันก็จะมีความยาวนะครับอยู่ที่ตัวนี้มันอยู่ที่หนึ่งร้อยกับ dimension นะครับ diameter ความโตอยู่ที่สี่สิบสมมติครูจะให้ความยาวมันหนึ่งร้อยยี่สิบครูก็คลิกบวกนะครับเป็นหนึ่งร้อย ยี่สิบอ่าส่วน dimension ครูจะให้มันโตห้าสิบอ่าโตแปดสิบครูก็คลิกให้มันโตแปดสิบ ปั๊บ อ่า โตแปดสิบนะครับไม่แปดห้า โตแปดสิบ อ่านี้นี่คือ การกำหนด ชิ้นงานนะครับแล้วก็กำหนดศูนย์นะครับมันก็จะอัตโนมัตินะครับในเรื่องของการกำหนดศูนย์มันก็จะอยู่ กึ่งกลางนะครับ ของชิ้นงานแล้วก็อยู่ที่ ปลายนะครับของชิ้นงานเป็นแบบ นี้ถือว่าถูกต้องแล้ว นะครับต่อไปนะครับ เราจะมากำหนดเครื่องมือตัดนะครับถัดลงมานะครับจะเป็น รูปเหมือนม้วนเทปสีดำๆนะครับ เป็นการกำหนดเครื่องมือตัดนะครับคลิกเข้าไปปึ๊บ
ที่ Last Look ช็อปของราคาดีไอเทมโดนโดนช็อปของราคาดี
มีโฆษณาครับ เดี๋ยวให้โฆษณาจบก่อน
สบายตังค์ในกระเป๋าช็อปของราคา
เปิดปิด โฆษณา ปึ๊บนะครับไอตัวที่เป็นรูปกุญแจล็อกนะครับเป็นรูปกุญแจล็อกเราไม่สามารถที่จะ เราไม่สามารถที่จะเลือกได้ถ้าตัวไหนที่ไม่มีกุญแจนะครับเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ อ่านะครับเราสามารถที่จะเลือกได้ ตัวไหนที่เป็นล็อกเราเลือกไม่ได้อ่าสมมตินะครับ ครูจะเลือกทูล ตัวนี้อ่าตัวที่นับลงมาจากข้างบนนะหนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับ ครูก็จะคลิกค้างนะครับเห็นไหมครับคลิกค้างแล้วลากขึ้นมาแล้วมาวางใส่ที่หมายเลขหนึ่งถ้าต้องการให้เป็นหมายเลขหนึ่งนะครับปึ๊บอ่ามันก็เป็นการกำหนดขนาดต่างๆอันนี้เอาอีกสักทูลหนึ่งนะครับอีกสักทูลหนึ่ง อีกสักทูลหนึ่ง ตัวไหนดี มีดวี มีดวีไม่มี มีดวี มีดวีโดนล็อกหมดเลย เอา ตัวนี้แล้วกัน มีดสามเหลี่ยม เอามีดนี้นะครับ ปึ๊บ ลากมาครับใส่ตัวที่สองปั๊บ โอเคนะครับนี่ก็ถือว่า เรียบร้อยในเรื่องของการ กำหนดชิ้นงานแล้วก็ กำหนดศูนย์ แล้วก็กำหนด เครื่องมือตัดนะครับ ปึ๊บเราเข้ามาอยู่ที่หน้าหลักนะครับ ในการเขียน ทีนี้ทูลของเรานะครับมันก็จะมีทูลแล้วเปิดดูภาพ ดูภาพ นะครับ ภาพปึ๊บ จะมี tool หนึ่ง tool สองครับ เรียบร้อยแล้ว นี่อยู่ในนี้ ทีนี้เวลาเราแคปหน้าจอส่งครูนะครับ อ่าแคปหน้าจอส่งครู แล้วก็เปิดมุมมองดูได้นะครับหนึ่งสอง เวลาแคปหน้าจอส่งครูนะครับเราก็ไปที่ รูปหัวจับ อ่าเราก็แคปหน้าจอตรงนี้นะครับส่งครู แคปหน้าจอตรงนี้ส่งครูนะครับอ่าแค่รูปเดียวนะครับมันก็จะได้อยู่สองงานก็คือหนึ่ง การกำหนดขนาดชิ้นงานกับสองคือการกำหนดศูนย์ชิ้นงาน อ่าส่วนการกำหนดทูลนะครับให้มา ที่ ตัวที่เป็นฟิล์ม นะครับ ตัวที่เป็นฟิล์ม ปิดตรงไหนปิด ปึ๊บอ่าตัวนี้เราก็แคปหน้าจอตรงนี้นะครับ ส่งครูนะครับอ่าส่งครู แค่นี้ครับอ่าในวันนี้ให้เราส่ง อยู่สองรูปแต่เป็นสามงานนะครับก็คือหนึ่ง การกำหนดชิ้นงานสองการกำหนด ศูนย์ สามการกำหนดเครื่องมือตัดอ่าพอเราจะเข้าไปดูที่หน้าจอเราก็เข้าไปที่ตัวข้างล่างนะครับที่เป็นตัว เขียน ล่างข้างล่าง ข้างล่างที่เป็นตัวกำหนดทูลนะครับกดเข้าไป ปึ๊บเราก็ดูมุมมองปึ๊บอ่านี่เรามีทูลแล้ว มีชิ้นงานแล้วนะครับอันนี้เรากดดูเฉยๆตัวที่ส่งก็ ก็คือตัวที่ครูให้แคป แค่นั้นแสดงว่าวันนี้นะครับส่งแคปแค่สองรูปนะครับได้อยู่สามอย่าง โอเคนะครับนี่ก็เวลาออกนะครับ เวลาออกเราก็กดกากบาทข้างบนนะครับ ขวามือนะครับกากบาทข้างบนขวามือกดออกปั๊บ คลิกถูกปึ๊บ โอเคนะครับ ครับวันนี้ก็ฝากนะครับให้พวกเราเข้าไป ทำแล้วก็ส่งงานครูนะครับผ่าน Classroom โอเคครับผมมีข้อสงสัยนะครับทักถามครูได้นะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ